สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมหนุ่มบ้านโนนครับ นี่ครับ ต่อไก่ครับทุกคน นี่ตอนผมมาอยู่จอดรถไว้ฝั่งนู้น เสียงไก่ป่ามันขันอยู่นี่ นี่ครับ เขาลูกนี้นะครับ มันขันอยู่เนี่ย ไปครับ โอ้ ขึ้นมาแล้วครับทุกคน โอ้ เหนื่อย ยังบ่ถึงที่ทุกคน นี่ ดูบรรยากาศ ไป ลุยกันต่อครับ นู่นครับ บนนู่นที่จะไป ไปครับ ไปครับทุกคน ลุยกันต่อ โอ้โห นกใหญ่ โอ้ อินทรีครับ เหยี่ยว ตัวเท่าไก่เลยครับ เหยี่ยวเยอะครับแถวเนี้ย ไปครับทุกคน เลยไกลครับ โอ้ ไกลแล้วทุกคน ใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว นู่นนะครับ บนสันนู่นนะ โห อย่างสูงเลยทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆ โห ป่าเขาทั้งนั้น ขึ้นมาสูงเลยครับเนี่ย เป้าหมายของเราข้างบน ดูฝั่งนี้ โอ้โห ดูทุกคน ป่า โอ้ บรรยากาศดีมากเลยครับ ไปหาเป้าหมายของเราดีกว่า ถึงแล้วทุกคน โอ้ รอยไก่เขี่ยเพียบเลยครับ รอยไก่ โอ้ ตุ่นก็มีทุกคน ขุยตุ่น นู่นนะครับ ไป เดี๋ยวผมหาที่วางก่อนครับ ยังหาที่วางไก่บ่ได้ทุกคน ขึ้นมาข้างบนละ ป่าไผ่ละ ขันอยู่ข้างล่างนู่นนะครับทุกคน แต่สงสัยจะลงไปหามันยาก ลงไปหามันบ่ได้หรอก หาที่วางข้างบนนี้ครับ เนี่ย บนสันนะครับ ไปหาที่วางกัน ไปทุกคน หาที่วางไก่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะวางกันตรงนี้ครับทุกคน นี่ครับ วางบริเวณนี้ครับ ไก่ต่อ ไป วางกันเลย เรียบร้อยทุกคน ปักคืน นี่ครับ เดี๋ยวไก่วางตรงนี้ คืนทางอยู่ตรงนู้นปากหนึ่ง อยู่ตรงนี้ปากหนึ่ง โอเคครับ วางไก่ ไป ไปครับทุกคน วางไก่ บ่ได้ตัวครับทุกคน บ่เข้าเลย เงียบ สงสัยเป็นเพราะว่าผมเดินมาดังด้วย แล้วทีนี้ไก่ป่ามันหยุดขันพอดี มันจำจุดบ่ได้ว่าไก่มันอยู่จุดไหน มันมีอยู่สองลูกครับ ลูกที่ผมนั่งแล้วก็ลูกถัดไปตรงนี้ครับ ผมบ่รู้ไก่ป่ามันอยู่ลูกไหน ก็เลยลองมาวางลูกที่ผมนั่งตรงนี้ เป็นป่าไผ่ครับเนี่ย หมายดี ทำเลดี แต่บ่มีรอยเขี่ยเลยครับตรงเนี้ย ลองวางสุ่มๆ ดู ไก่ต่อก็จะเป็นตัวนี้ครับ ที่ไปจับมาจากสวนนะครับ ไก่ใหม่นะ ขันดีอยู่ครับ ถือว่าโอเคอยู่ แต่ต้องลองวางอีกสักเที่ยวสองเที่ยว มัดเชือกก็เอาเข้าป่าเลยครับ ครั้งแรกเลย ยังบ่เป็นป่า ถือว่าก็โอเคครับ ไก่ตัวนี้ จะลองฝึกดูอีกสักเที่ยวสองเที่ยว เดี๋ยวจะไปหาวางตรงที่มันมีรอยเขี่ยนู่นแหละครับ ตรงที่มีรอยเขี่ยข้างบนนู้นที่เดินผ่านมาก็มันบ่มีตัวขัน ผมก็เลยเตลิดลงมาใส่ตัวนี้ครับ ลงมาก็ดัน ไก่ป่าหยุดขันจำจุดบ่ได้อีก ข้างล่างมันหญ้ามันแห้งครับ ใบไม้หล่น ใบไม้แห้ง เดินดัง เอาไว้ส่ำนี้ครับทุกคน คลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับผม เดี๋ยวจะได้มีคลิปใหม่ๆ ให้ดูกันครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ